คันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ Toyota Camry ตัวท็อปไฮบริดไมล์หลักหมื่นค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ราคา 899,000 รถปี 2019 ไมล์แค่ 70,000 กิโลเท่านั้นค่ะ เป็นรุ่นท็อปไฮบริดเลย ออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะคะบอดี้โครงสร้างต่างๆ มาในสภาพสวยสมบูรณ์ และที่สำคัญคันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วยการันตีโครงสร้างมาให้ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมากระจกเดิมโรงงานรอบคันสวยคุ้มค่า ไม่อยากพลาดดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาชมรายละเอียดบอดี้โครงสร้างต่างๆนะคะ ว่าคันนี้เดิมแท้แค่ไหนไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถมือสองนะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะมาแนะนำรถคันที่ใช้งานดีและคัดมาให้แล้วนะคะ และต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ซื้อคันนี้นะคะถือว่าพลาดมากเลยพี่ๆ เพราะได้ไมล์แค่หลักหมื่นนะคะ แล้วราคาจับต้องได้ด้วยนะคะ เหลือเป็นคันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับรถเก๋งนะคะ สุดหรูรถหรูสไตล์ผู้บริหารต้องคันนี้เลย Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะคะ มาในปี 2019 กับบอดี้สีบรอนซ์เงินกระจกรอบคัน part เดิมมาให้แล้วนะคะ ไฟหน้าอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์กระจกรอบคันไม่มีร่องรอยแตกร้าวมานะคะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปเลยออปชั่นจัดเต็มมาให้กับราคาเสนอขายที่เพชรยนต์ 899,000 บาทนะคะ มาพร้อมการใช้งานวิ่งไป 70,000 กิโลเท่านั้นเลยพี่ๆจ๋าและคันนี้นุชบอกเลยว่าตัวรถไม่มีสภาพที่ช้ำสวยการันตีมาให้แล้วนะคะการันตีโครงสร้างมาให้เลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมารายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรมาใช้งานกันบ้างสำหรับรุ่นนี้รายละเอียดตัวรถเดิมแท้แค่ไหนมาดูในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลย ดีไซน์นะคะด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้พร้อมโลโก้โตโยต้าสีฟ้าอยู่ในสภาพเดิมแล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light มีมาให้แบบครบๆเลยกันชนมีติดตั้งมาให้แล้วรอบคัน เหลี่ยมสันคมกริบสภาพสวยเลยนะคะ ฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มฝากระโปรงเดิมโรงงาน เหลี่ยมสันคมกริบตัวสีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ กระจกรอบคัน part เดิมมาให้แล้วเนี่ยนะคะจากโรงงานด้วยโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะ มาในสภาพเดิมแบบนี้ด้วยค่ะพี่ๆขาโป่งซุ้มล้อเดิมๆเลย ได้แม็กเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทมานะคะถือว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์มากนี่เลยนะคะ ให้ดูกัน แล้วต้องบอกว่าคันนี้นะคะ ได้เป็นรถผู้บริหารนะคะ ใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นเลย ไมล์แท้ 75,000 โลนะได้สีบรอนซ์เงินถือว่าเป็นสีที่นะคะดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วก็ภายในเบาะสีดำออปชั่นจัดเต็มมาให้และดูจากเหลี่ยมสันด้านข้างตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้ม เหลี่ยมสันคมกริบสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ กระจกด้านข้างกระจกมองข้างเนี่ยได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะ มีไฟเลี้ยวมาในตัวด้วย กระจกรอบคันนะคะ ได้มาพร้อม part เดิมแล้วจากโตโยต้าเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยอยู่ในสภาพสวยแบบนี้นะคะ ไม่มีช้ำนะคะ สวยๆเดิมๆ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดค่ะได้เป็นสีโครเมียมสภาพสวยภายในจัดเต็มมาให้นะ ภายในสวยครบจบเลยนะคะนี่นะคะออปชั่นตัวเบาะไม่มีช้ำเบาะมาในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์มาแล้วเรียบร้อยนะคะคอนโซลกลางนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้สีเทาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมเบรกมือไฟฟ้าเกียร์ออโต้ที่ปรับแอร์นะคะนี่เลยนะ ตรงนี้จะมีเบาะแอร์ด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นแอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเบาะแอร์จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะมีมาให้นะคะ แล้วก็โหมดต่างๆ Eco โหมดสปอร์ตนะคะ เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ตัวเบาะนะคะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้แล้วคู่หน้าแบบนี้เลย หลังคาสลูปนะคะจัดเต็มมาให้เช่นเดียวกันนะคะ เปิดปิดใช้งานได้ปกติไม่มีร่องรอยคราบฝนรั่วมาแน่นอนนะคะคอนโซลโอ้โหสวยงามมากๆเลย ไมล์75,000เท่านั้นกับราคา 899,000 บาทนะคะ รถปี 2019 ใครไม่อยากพลาดจัดเลยคันนี้คัดมาให้แล้วคุณภาพเกรด A แน่นอน ซอกประตูค่ะตัวน็อตเดิมเมคอาร์คเดิมอยู่ในสภาพเดิมน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสวยๆ แผงประตูด้านข้างค่ะ ก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตเมคอาร์คเดิมแบบนี้เลยพี่ๆจ๋าไม่มีร่องรอยช้ำกันนะคะ ภายในภายนอกสเปคเดิมโรงงาน และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเสาบีน็อตเดิมแบบนี้ค่ะ คุณพี่ค่ะน็อตเดิมๆสติกเกอร์มอกติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แผ่นเพจสีดำนะ วันเดือนปีผลิตเช็คได้นะคะ สวยคมกริบแบบนี้นี่น็อตเดิมๆค่ะ ภายนอกภายในสเปคเดิมมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆ และคันนี้ได้เป็นรุ่นท็อปด้วยนะคะของตัวไฮบริดใครมองหาเก๋งซีดานสุดหรูนะคะ รุ่นไฮบริดไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยดูจากสีอ่ะนี่นะคะโป่งซุ้มล้อเนาะอยู่ในสภาพคมกริบสีเดิมเหลี่ยมสันคมเดิมโรงงาน ห้องผู้โดยสารทั้งสองข้างเดี๋ยวนุชพาดูกันนะคะนี่ห้องผู้โดยสารกว้างขวางนั่งสบายนะคะ มีที่ปรับเบาะด้านหลังด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้แบบไฟฟ้า ที่ปรับเบาะไฟฟ้าด้านหลังมีมาให้แอร์ด้านหลังตอนหลังมีมาให้เพิ่มเติมโหเบาะหนังตึงเป๊ะเดิมค่ะ ไม่มีช้ำเลยภายนอกภายในสเปคเดิมแบบนี้ และในส่วนของรายละเอียดตัวเมคอาร์คตัวน็อตต่างๆนะคะ มาในสภาพเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะค่ะน็อตอยู่ในสภาพเดิมแผงประตูค่ะนี่เลย สวยคม นะคะ ม่านหลังมีมาให้ใช้งานได้ปกติแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณภาพสวยขนาดนี้นะ และไมล์แค่ 70,000 นะคะ คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะพี่ๆสำหรับใครมองหาอยู่นะคะ กับรถเก๋งซีดานสุดหรูนะคะ Toyota Camry 2.5 Hybrid นะคะ คันนี้แนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลยเนาะ 2.5 Hybrid Premium รุ่นท็อปเลยนะคะ แล้วก็ได้ทะเบียนนี้ไปสีบรอนซ์เงินด้วยไมล์ 75,000 กิโลเท่านั้น ด้านท้ายตัวรถนะคะ ไม่มีการโดนชนมาไฟท้ายอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้ค่ะ เซ็นเซอร์ติดตั้งมาให้ถึง 4 จุดเลย แล้วก็มีมาให้รอบคันนะคะ นี่ทะเบียนนี้สวยมาก บอกเลยว่าเดิมโรงงานนะคะ กระจกด้านหลัง part เดิมแล้วเรียบร้อย และในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ามีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างกว้างนะสำหรับตัว Camry นะคะ เดิมเลยนี่ เก็บสัมภาระได้จุกๆ กระเป๋าเดินทางได้จุกๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนี้เลย อุปกรณ์นะคะมีมาให้ครบแบบนี้นะคะยางอะไหล่แม่แรง ถุงเครื่องมือต่างๆเนาะมีมาให้ครบนะคะ แล้วก็รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันนิดนึงเนาะนี่เลยนะซีลทางมะพร้าว สีตัวเขาเรียกว่าสีเปลือกไข่นะคะอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้อ่ะ ไม่มีช้ำไม่มีร่องรอยนะคะ การพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ หรือว่าชนตัดต่อมาแน่นอนเนาะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือต่างๆ มีมาให้ครบจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นุชบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ พี่ๆใครตามหาอยู่เนาะจัดได้เลย Toyota Camry นะคะ 2.5 Hybrid Premium ราคา 899,000 ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 14,000นะคะ พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษตอนนี้เริ่มต้น 2.29%เท่านั้น บอดี้โครงสร้างอยู่ในสภาพเดิมโรงงานนะคะ รับประกันมาให้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมา โป่งซุ้มล้ออยู่ในสภาพสวยคมกริบแบบนี้ เหลี่ยมสันนะคะ เดิมๆโรงงานกระจกรอบคันมาได้เป็น part เดิมแล้วเรียบร้อยมือเปิดสีโครเมียม ภายในนะคะ ห้องผู้โดยสารทั้งสองข้างดีเลยกว้างขวางแอร์ตอนหลังตัวเบาะอยู่สภาพเดิมซอกประตูเมคอาร์คตัวน็อตเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆจ๋าไม่มีร่องรอยการแกะไขเมคอาร์คเดิมโรงงานม่านด้านหลังมีมาให้ครบเลยนี่เหลี่ยมสัน คมกริบกระจกรอบคัน part เดิมด้วย และในส่วนของรายละเอียดตัวเสา B ค่ะทั้งสองข้างเนาะนี่เลยค่ะพี่ๆเสา B เดิมนะคะน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสเปคเดิมโรงงานภายนอกภายในสวยเดิม เบาะหนังปรับไฟฟ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูในส่วนของรายละเอียดออปชั่นกันนิดนึง รุ่นนี้นะคะ มา สตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้สตาร์ทเครื่องขึ้นมาพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังอยู่ในสภาพสมบูรณ์จากโรงงานนะคะ แล้วก็มาพร้อมที่ระบบออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียง Siri เนาะแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงที่ล็อกความเร็ว ไมล์แท้ 79,828 กิโลนะคะ คือไมล์จากโรงงานเลย แล้วก็มาพร้อมนี่นะคะ รุ่นนี้จะได้ในส่วนของ navi ระบบนำทางมาให้เพิ่มเติมนะคะ นี่เลยมี navi ระบบนำทางเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ ระบบ Air Auto นะคะ แล้วก็มาพร้อมเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ Wireless Charge นะคะ แล้วก็โหมดต่างๆ มีมาให้โหมด Eco โหมด Sport นะคะ เบรกมือไฟฟ้า ที่ปรับตรงนี้จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ ที่เบาะด้านข้างสองข้างเนี่ยมีมาให้แล้ว แล้วก็คอนโซลหน้าสภาพสวยเลยนะคะ ตัวด้านข้างแผงประตูมาในสภาพสวย เบาะไม่มีช้ำนะคะ ที่เซฟเบาะต่างๆ มีมาให้ครบถ้วนแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ รีบติดต่อเข้ามาหาหนูได้เลยนะคะ กับ Toyota Camry 2.5 Hybrid รุ่นตัวท็อปเลยนะคะ และที่สำคัญได้ไมล์แค่หลักหมื่นมาใช้งานด้วยพี่ๆจ๋าไม่อยากให้พี่ๆ FC ได้พลาดกันเลย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 091 นะคะ 444 7982 นุชเพชรยนต์นะคะ ยินดีคำปรึกษาทุกเคส สนใจรายละเอียดคันนี้รีบแคปทะเบียนมาได้เลยนะคะ คันสุดท้ายแล้วกับไมล์น้อยพี่ๆไม่อยากให้พลาดเลยปี 19 ราคา 899,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนไปดูกันต่อได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลย 2.5 ลิตรนะคะ มาในสภาพที่สวยสมบูรณ์ใช้งาน 2 ระบบนะคะเบนซินบวกไฮบริดนั่นเองนะคะ และก็อยู่ในสภาพสวยเลยอัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 24-25 กิโลลิตรกันเลยนะสำหรับรุ่นนี้ ภายนอกภายในสเปคเดิมหน้าห้องเครื่องไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยำเครื่องมาอยู่ในสภาพเดิม สติกเกอร์รอยฝากระโปรงนะคะนี่คมกริบเมคอาร์คนะคะแผ่นกันความร้อนน็อตยึดฝากระโปรง อยู่ในสภาพเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยพี่ๆค่ะคันนี้การันตีมาให้เลย สวยเดิมโรงงานรอบคันนะคะสำหรับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium คันนี้ สวยคุ้มประหยัดแน่นอนนะคะ จากป้ายแดงและที่สำคัญใช้งานดี กว้างขวางนะคะ แล้วก็ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันโคตรๆใช้ในเมืองได้ใช้ออกต่างจังหวัดได้คุ้มค่าแน่นอน Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium รถปี 19 นะคะราคา 899,000 บาท ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มผ่อนอยู่ที่ 14,000 เท่านั้น พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น 2.29%เฉพาะในเดือนนี้เท่านั้นค่ะ ไม่อยากพลาดรายละเอียดดีๆนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ Camry มือ 2 เข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ